สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภาเสนอ ภาพเก่าชาวระยองชุดที่ 3 ปีพ.ศ. 2479 เชิญย้อนอดีตรับชมไปด้วยกันครับ ระยองเริ่มปรากฏชื่อในพงศาวดารเมื่อปีพ.ศ. 2113 ในรัชสมัยของสมเด็จพระมหาธรรมราชาแห่งกรุงศรีอยุธยา โดยมีประวัติดั้งเดิมตามข้อสันนิษฐานว่าระยองน่าจะก่อตั้งเมืองขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 1500 ในสมัยโบราณระยองมีชนพื้นเมืองคือชาวซอง ซึ่งเป็นเผ่าที่อาศัยอยู่กระจายโดยทั่วไปในภาคตะวันออก ตามไปดูภาพเก่าชาวระยองในอดีตกันครับ ภาพที่ 1 บรรยากาศตลาดริมน้ำที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองระยองเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน พ.ศ. 2479 ภาพที่ 2 บรรยากาศตลาดริมน้ำใกล้วัดจีนที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองระยองเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน พ.ศ. 2479 ภาพที่ 3 บ้านยกพื้นสูงที่บ้านแลงตำบลบ้านแลงอำเภอเมืองระยองเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน พ.ศ. 2479 ภาพที่ 4 คณะสำรวจดินของดร.โรเบิร์ต ลาริมอร์ เพนเดิลตัน ชาวอเมริกัน กับชาวบ้านแลง ตำบลบ้านแลงอำเภอเมืองระยองเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน พ.ศ. 2479 ภาพที่ 5 คณะสำรวจดินของดร.โรเบิร์ตขี่ม้าที่บ้านแลงตำบลบ้านแลงอำเภอเมืองระยองเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน พ.ศ. 2479 ภาพที่ 6 บรรยากาศริมชายหาดที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองระยองเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พ.ศ. 2479 ภาพที่ 7 บรรยากาศท่าเรือที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองระยอง เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พ.ศ. 2479 ภาพที่ 8 ท่าเรือที่ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองระยอง เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พ.ศ. 2479 ภาพที่ 9 ผลผลิตและพืชสวนที่บ้านแลง ตำบลบ้านแลง อำเภอเมืองระยอง เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พ.ศ. 2479 ภาพที่ 10 คลองแกลงใกล้วัดท่าเรือ หรือวัดท่าเรือแกลง ตำบลแกลง อำเภอเมืองระยอง เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน พ.ศ. 2479 ภาพที่ 11 บรรยากาศคลองแกลงใกล้วัดท่าเรือ หรือวัดท่าเรือแกลง ตำบลแกลง อำเภอเมืองระยอง เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน พ.ศ. 2479 ภาพที่ 12 ชายหาดบริเวณวัดโพรงสวัย ตำบลชากพง อำเภอแกลง จังหวัดระยอง เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน พ.ศ. 2479 และภาพที่ 13 ซึ่งเป็นภาพสุดท้าย บรรยากาศชายหาดที่บ้านพี ตำบลบ้านพี อำเภอเมืองระยอง เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน พ.ศ. 2479 ขอบคุณที่ติดตามและรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ